ในเมื่อ BMW X1 เปิดตัวเมื่อปี 2022 พร้อมทางเลือกที่เยอะแยะไปหมด คราวนี้ก็ถึงเวอร์ชั่นสปอร์ตเต็มขั้น ในชื่อ BMW X2 กันบ้าง มาดูกันว่าตัวรถจะเป็นอย่างไร สำหรับตัวรถนั้นจะมีการออกแบบให้ต่างจาก X1 ตรงที่ว่าคาแรคเตอร์จะมาเป็นแบบ Hatchback SUV เต็มขั้น ถ้านึกภาพไม่ออกให้นึกถึง Crown Sport เป็นหลักก็จะมาเป็นแบบแนวนั้นเลย งานดีไซน์นั้นก็จะเอา BMW ยุคใหม่นั้นมายึดเป็นเอกลักษณ์หลักไม่ว่าจะเป็นตัวไฟหน้าที่จะมีไฟหรี่แบบ LED ที่มาเป็นแบบ 2 ขีด เป็นเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าที่เราคุ้นเคยกัน พร้อมกับกระจังหน้าในเวอร์ชันสปอร์ตนั้นจะเอาของ XM นั้นมาเป็นแรงบันดาลใจอีกด้วย ซึ่งแน่นอนว่าไฟเรืองแสง Iconic Glow ก็ยังคงอยู่นะ พร้อมกับช่องดักลมที่จะมีการตกแต่งให้สปอร์ตขึ้นและช่องซ้ายขวานั้นก็ยังคงมีอยู่เหมือนเดิมสำหรับด้านข้างแน่นอนว่าก็จะมาแนวท้ายลาดเช่นเคย โดยจะมาพร้อมกับแนวกระจกที่ดูหดลง และมาเป็นแบบแฮชแบ็กมากกว่าเป็นแบบ crossover หรือ SUV ทั่วไป ส่วนเส้นสายนั้นก็จะมาในลักษณะที่ดูเรียบนะ เพราะว่ามาเป็นแบบเส้นตรง แต่ว่าก็จะมีมือเปิดประตูที่เราคุ้นเคยกัน เพราะว่ายกมาจาก BMW รุ่นใหม่ ซึ่งหลังๆมันเนี่ยก็นิยมแบบงัดขึ้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าทำไมถึงย้อนไปถึงขนาดนั้น เพราะกับกระจกมองข้างที่จะใส่ไฟเลี้ยวมาให้อีกตามเคย สำหรับด้านท้ายนั้นก็มาพบกับไฟท้ายที่มีดีไซน์ที่ดูแปลกตามาก เพราะว่าจะทำเป็นแบบติ่งห้อยยังไงไม่รู้นะ และก็จะมีขีดมากกว่าน้อยกว่าที่เป็นแบบไฟท้ายหลักอยู่เช่นเคย ส่วนไฟเลี้ยวกับไฟถอยไม่ต้องสืบครับ มันเป็น Full LED อยู่แล้ว ส่วนประตูท้ายนั้นตามเทรนด์ครับก็จะมาเป็นแบบเปิดปิดด้วยไฟฟ้าพร้อมระบบเตะเปิดเช่นเคย แต่ก็จะมีการทำให้ดูลาดลงนะให้มีสปอยเลอร์หลังเพื่อจะ รองรับ aerodynamic ที่ดีขึ้น พร้อมกับกันชนหลังที่จัดแต่งแบบสปอร์ตเต็มขั้น แน่นอนนะครับว่าภาพที่เห็นนี้ก็จะเป็นเวอร์ชัน M นะครับที่จะเป็นแบบตัวแรงจัดหนัก ส่วนเวอร์ชัน iX2 ซึ่งจะเป็นเวอร์ชัน EV นั้น ก็จะมีการตกแต่งที่จะดูแปลกตาไปนิดนึงตรงที่กระจังหน้านั้น รับเอกลักษณ์จาก BMW iX กันเต็มขั้น และจะเอาแรงบันดาลใจบางส่วนมาจาก X1 รุ่นย่อยใหม่ที่ได้เปิดตัวไปก่อนหน้านี้ พร้อมกับกันชนหน้าที่จะมีการทำช่องดักลมที่จะดูเรียบง่ายขึ้นอีกนิดนึง แต่ลวดลายนั้นก็ไม่ต่างกับรุ่นต้นฉบับเท่าไหร่นักสำหรับด้านหลังนั้นก็จะมีการปรับสปอยเลอร์หลังให้ดูเรียบง่ายขึ้น เช่นเดียวกับกันชนหลังที่จะลดความหวือหวาลง ส่วนล้ออัลลอยนั้นจะมีให้เลือกตั้งแต่ 17 ถึง 21 นิ้วขึ้นอยู่กับว่าคุณจะซื้อรุ่นย่อยไหนอีกต่างหาก โดยมิติตัวถังจะมีความยาวอยู่ที่ 4,554 มิลลิเมตร กว้าง 1,845 มิลลิเมตร สูง 1,560 มิลลิเมตร ฐานล้อยาว 2,692 มิลลิเมตร และใต้ท้องรถสูงถึง 167 มิลลิเมตร หลายคนสงสัยใช่ไหมล่ะ ว่าถ้าเทียบกับ X1 จะเป็นอย่างไร แน่นอนว่าความกว้างกับฐานล้อเท่ากันเป๊ะ แต่ความยาวเพิ่มขึ้นอีก 54 มิล ความสูงเพิ่มขึ้นอีก 80 มิล และใต้ท้องรถสูงขึ้นอีก 38 มิล แม้ว่าจะเป็นเวอร์ชันสปอร์ต แต่ขนาดตัวรถนั้นก็จะใหญ่กว่ากันอยู่ประมาณหนึ่ง ซึ่งแน่นอนว่าบางส่วนนั้นก็มาจากชิ้นส่วนตัวถังที่จะยื่นยาวขึ้นนั่นเองนะครับ สำหรับภายในนั้นไม่ต้องสืบครับ มันคือ BMW X1 ทั้งก้อนเลย แน่นอนว่าการตกแต่งนั้นก็จะเป็นสีดำตัดกับสีสว่าง ซึ่งจะเป็นสีเทาหรือสีเบจอันนี้แล้วแต่คิดนะ พร้อมกับวัสดุที่จะมีการกัดลายให้ดูสปอร์ตขึ้น ซึ่งจะสมัยคล้ายลายคาร์บอนจริงๆ พร้อมกับช่องแอร์ฝั่งผู้โดยสารที่ให้มาถึง 2 ตำแหน่ง และตรงกลางให้แค่ตำแหน่งเดียวเท่านั้น ส่วนหน้าจอยังคงเป็นแบบโค้งเหมือนเดิม หน้าจอมาตรวัดอยู่ที่ 10.25 นิ้ว และตรงกลางอยู่ที่ 10.7 นิ้ว แน่นอนนะครับว่า OS นั้นก็เป็น BMW OS เวอร์ชัน9 ที่จะมีฟังก์ชัน My Mode อะไรเพิ่มเติมอีกด้วย พร้อมฟังก์ชันอื่นๆ ตั้งแต่ Apple CarPlay Android Auto ทั้งเสียบสายผ่าน USB Type C และแบบไร้สาย ระบบนำทาง Navigator ฟังก์ชันเกี่ยวกับการสตรีมมิ่ง และแน่นอนว่าสามารถตั้งค่าต่างๆ ภายในรถได้รวมถึงเกี่ยวกับไฟ Ambient Light นั้น ก็สามารถปรับสีปรับความสว่างได้อีกเช่นกัน ส่วนระบบปรับอากาศนั้นก็จะย้ายขึ้นมาควบคุมไว้จอข้างบนเช่นเคย ส่วนพวงมาลัยนั้นยกมาจาก X1 เลยที่จะมีปุ่มควบคุมที่ใช้งานง่ายไม่ซับซ้อนพร้อมกับกราฟิกมาตรวัดที่จะเน้นความเรียบง่ายขึ้นอีกด้วย โดยคอนโซลกลางส่วนล่างนั้นจะมาพร้อมกับที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สายพร้อมที่ล็อกมาให้เสร็จสรรพ ที่วางแก้วน้ำให้ถึง 2 ตำแหน่งและแผงควบคุมฮีเตอร์ และช่องเก็บของกระจุกกระจิกอีกประมาณหนึ่ง ส่วนชั้นบนจะเป็นสวิตช์ควบคุมเกียร์ที่เป็นแบบสลักเลื่อนขึ้นเลื่อนลง พร้อมกับปุ่มควบคุมเสียงและการเปิดปิดเครื่องอีกด้วย ก็คือเครื่องเสียงนั่นแหละครับสำหรับเบาะนั่งก็จะมีการปรับดีไซน์ให้ดูสปอร์ตขึ้น พร้อมวัสดุนั้นก็จะมาพร้อมกับหนังแบบวีแกนซ่าสำหรับใครที่ชอบหนังแบบรักโลกเพราะลดการฆ่าวัวฆ่าสัตว์ที่จะเอามาถลกหนังเพื่อใช้ในการหุ้มเบาะกับหนังแบบเวเนสกาที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี ทั้งนี้นะครับฟังก์ชันก็จะเหมือนเดิมครับ สามารถปรับไฟฟ้าได้ และมีระบบนวดเป่าลมร้อนลมเย็นมาให้พร้อมเลย สำหรับเบาะหลังนั้นสามารถแยกพับได้ในอัตราส่วน 60-40 มีที่พักแขนพร้อมที่วางแก้วและมีช่องแอร์หลังมาให้พร้อมเลย พร้อมที่พักแขนก็ออกแบบที่ดูดีมีสกุลขึ้นด้วยนะอ้อลืมบอกไปว่าถ้าสังเกตดีๆจะพบว่าจะมีป้าย Harman Kardon ตรงลำโพงอยู่นั่นแหละครับระบบเสียงรุ่นท็อปสุดจะเป็นแบบนั้น สำหรับเวอร์ชันสปอร์ตนั้นก็จะมาพร้อมกับพวงมาลัยที่จะมีการแต้มสีแดงส่วนบน แผงแดชบอร์ดนั้นจะตกแต่งด้วยวัสดุ Alcantara รวมถึงแผงคอนโซลนั้นก็จะมาเป็นแบบลายคาร์บอนที่ดูสมจริงสมจังกว่า สำหรับเบาะนั่งนั้นจะรวมพนักพิงศีรษะกับพนักพิงลำตัวรวมกันเป็นชิ้นเดียวเลย วัสดุนั้นยังคงเป็นแบบ Alcantara เช่นเคย นอกจากนี้นะครับบนหลังคาจะมาพร้อมกับวัสดุที่เป็นสีเข้มกว่ารุ่นปกติพร้อมกับหลังคา panoramic moonroof ซึ่งถ้าเกิดใครสังเกตจะพบว่ามันจะมีรูบนหลังคาด้วยนะ และแน่นอนว่าเบาะหลังนั้นก็ยังคงใช้วัสดุแบบเดียวกัน แต่ถ้าเกิดใครตาดีมากๆเลย จะเห็นว่าสายเข็มขัดนิรภัยกับบริเวณเบาะนั้นก็จะมีแถบ3สี ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ประจำตระกูล M นั้นให้มาพร้อมเลย ระบบความปลอดภัยจะมาพร้อมกับระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ ปรับปรุงใหม่ให้ทำงานได้ดียิ่งขึ้น พร้อมกับระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติที่จะสามารถเบรกเองได้อีกด้วย ระบบเตือนรถออกนอกเลนและสามารถตรวจจับว่าเลนนั้นกำลังเป็นเลนกับรถอยู่ พร้อมกล้องมองหลังและระบบช่วยถอยหลังอัตโนมัติ และระบบควบคุมความเร็วที่จะสามารถอ่านป้ายจราจรว่าความเร็วเขากำหนดอยู่ที่เท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดอยากได้ Advanced กว่านั้นก็จะมีทั้งระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันที่คราวนี้จะทำงานร่วมกับระบบนำทาง Navigator สามารถลดความเร็วได้ตามรถข้างหน้าอีกด้วย ส่วนระบบควบคุมรถออกนอกเลนนั้นก็จะให้แบบล็อกเข้าเลนกลางโดยอัตโนมัติ ส่วนกล้องนั้นจะอัปเกรดจากมีแค่ด้านหลังอย่างเดียวกลายเป็นกล้องมองภาพรอบทิศทาง พร้อมระบบกล้องบันทึกภาพหน้ารถและระบบตรวจจับกันขโมย นอกจากนี้นะครับก็ยังมีระบบเตือนมุมอับขณะลงจากรถมาให้อีกด้วยเรียกเลยว่าฟังก์ชันนั้นให้มาแน่นๆตามรุ่นพี่ แต่ว่าถ้าเทียบกับ X1 นะถือว่าไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นักสำหรับขุมพลังนั้นแน่นอนว่าจะมีอยู่ด้วยกัน 4 แบบแต่คาแรคเตอร์นั้นต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย เริ่มจากเบนซินสายนุ่มก่อนจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 2.0 ลิตรกำลังรวมอยู่ที่ 170 แรงม้าแรงบิด 280 นิวตันเมตร โดยจะแบ่งเป็นเครื่องยนต์ 156 แรงม้า แรงบิด 240 นิวตันเมตร กับมอเตอร์ไฟฟ้าที่จะมาเป็นแบบ Mild Hybrid ดังนั้นแรงม้าไม่ต้องห่วงครับ น้อยแน่นอน ซึ่งจะอยู่ที่ 19 แรงม้า แรงบิด 55 นิวตันเมตร พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติแบบคลัตช์คู่ 7 จังหวะ DCT และมีแค่ขับหน้าเท่านั้น ต่อมาจะเป็นเครื่องยนต์เอาใจสายบู๊อย่าง 2.0 ลิตรเทอร์โบที่จะมาเป็นแบบ M Twin Power โดยจะมีกำลังอยู่ที่ 300 แรงม้า แรงบิด 400 นิวตันเมตร พร้อมเกียร์อัตโนมัติ 7 จังหวะแบบ DCT พร้อมกับ M Sport รวมถึงระบบขับเคลื่อน4ล้อที่มาเป็นแบบ MX Drive อีกด้วยสำหรับขุมพลังดีเซลจะมีแค่เครื่องเดียวเท่านั้น นั่นก็คือเครื่อง 2.0 ลิตรกำลังอยู่ที่ 150 แรงม้า แรงบิด 360 นิวตันเมตร ส่วนระบบส่งกำลังยังคงเป็นแบบคลัตช์คู่ 7 จังหวะ และขับเคลื่อนล้อหน้าเหมือนเดิม สำหรับขุมพลัง EV นั้นแน่นอนว่าจะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ 64.7 กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง และมีมอเตอร์ไฟฟ้าทั้งล้อหน้าและล้อหลังกำลังเท่ากันอยู่ที่ 190 แรงม้า แรงบิด 247 นิวตันเมตร เมื่อ 2 มอเตอร์รวมกันกำลังสูงสุดจะอยู่ที่ 313 แรงม้า แรงบิด 494 นิวตันเมตร โดยจะชาร์จครั้งเดียวสามารถวิ่งได้ไกลถึง 417 ถึง 449 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับการใช้งาน ชาร์จแบบ AC อยู่ที่ 11 กิโลวัตต์ และ DC อยู่ที่ 130 กิโลวัตต์ ก็เป็นขุมพลังแบบเดียวกับ X1 นั่นเอง สำหรับช่วงล่างด้านหน้าก็จะเป็นแบบ Single Joint ด้านหลังก็จะมาเป็นแบบอิสระ Three Link พร้อมกับวัสดุทำจากอลูมิเนียม รวมถึงดิสเบรก4ล้อ แล้วก็จะมีพวงมาลัยที่มาเป็นแบบ Servotronic ปรับอัตราทดแปรผัน ซึ่งแน่นอนว่าจะเป็นแบบ power ไฟฟ้าเช่นเคย รุ่นไหนที่เป็น M Sport นั้นจะมีการอัปเกรดให้ขับขี่ดีขึ้นทั้งหมด พร้อมกับช่วงล่างแบบ Adaptive อีกด้วย กำหนดการทำตลาดจะอยู่ในช่วงของปี 2024 ขึ้นไป ส่วนเมืองไทยนั้นแม้ว่า X2 จะเคยขายมาก่อนแต่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่นัก ซึ่ง BMW จะแก้มือหรือเปล่า อันนี้ค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ